ลองนึกดูนะครับ ถ้าวันนี้คุณเปิดพอร์ตขึ้นมา แล้วเห็นกำไรเล็กๆ น้อยๆ อยู่ตรงหน้า คุณจะทำยังไง คุณอาจจะรีบปิดเอากำไรเข้ากระเป๋าไว้ก่อน เพราะกลัวว่ามันจะหายไป แต่คุณเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาขาดทุนเรากลับยอมถือยาว รอแล้วรออีก หวังว่ามันจะกลับมา สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือกำไรเล็กๆ ถูกเก็บไว้ ขาดทุนใหญ่ๆ กลับปล่อยให้โตจนพอร์ตสะบักสะบอม นี่คือปัญหาของการมองระยะสั้นเกินไปครับ นักเทรดจำนวนมากติดอยู่ในวังวนของการคิดสั้นๆ มองแต่วันนี้ มองแต่ไม้ที่กำลังเล่นอยู่ แต่ลืมไปว่าการเทรดจริง ๆ แล้ว มันคือการเดินทางระยะยาว และสิ่งที่จะทำให้คุณอยู่รอดไม่ใช่การชนะในไม้เดียว แต่คือการรักษาเส้นทางให้อยู่กับตลาดได้อย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Psychology of Trading วันนี้คือ EP ห้า และเราจะพูดกันเรื่อง Mindset ระยะยาว หรือวิธีคิดแบบนักเทรดที่มองเกมนี้เป็นการวิ่งมาราธอน ไม่ใช่วิ่งสั้นว่าทำไมมันถึงสำคัญ และคุณจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไง ผมอยากให้คุณลองเปรียบเทียบการเทรดกับการวิ่งมาราธอนนะครับ ถ้าคุณออกตัวเร็วเกินไป คุณอาจจะนำคนอื่นในช่วงแรก แต่สุดท้ายคุณก็จะหมดแรงแล้ววิ่งต่อไม่ไหว การเทรดก็เหมือนกัน ถ้าคุณใส่หนักเกินไปในไม้เดียว คุณอาจจะได้กำไรใหญ่ แต่ถ้ามันพลาด คุณก็หมดแรงใจ หมดเงินทุนแล้วไปต่อไม่ได้ การมี mindset ระยะยาวคือการมองว่า วันนี้ฉันไม่จำเป็นต้องชนะทุกไม้ แต่ฉันต้องรักษาเกมให้นานที่สุด คุณลองคิดดูครับว่าถ้าคุณชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการเทรดทั้งหมด แต่คุณรักษา อาร์ อาร์ หนึ่งสอง ได้ คุณก็ยังมีกำไรในระยะยาวอยู่ดี เพราะคุณเล่นเกมยาว ไม่ใช่เกมสั้น แล้วทำยังไงถึงจะสร้าง mindset แบบนี้ได้ อย่างแรกคือคุณต้องเลิกคิดว่าทุกไม้คือต้องถูก คุณไม่ใช่หมอดูครับ คุณไม่รู้อนาคตแน่นอน แต่คุณรู้ได้ว่าถ้าคุณทำตามกติกาที่ดีพอ ซ้ำๆในระยะยาวมันจะออกมาเป็นบวก สิ่งที่คุณควรสนใจไม่ใช่ผลของไม้เดียว แต่คือผลรวมของไม้ทั้งหมดในเดือนในปี อีกวิธีที่ช่วยได้มากคือการตั้งเป้าหมายที่เป็นกระบวนการ ไม่ใช่เป้าหมายที่เป็นผลลัพธ์ เช่น แทนที่จะบอกว่า เดือนนี้ฉันต้องทำกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้เปลี่ยนเป็น เดือนนี้ฉันต้องทำตามกติกาที่วางไว้ให้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณเห็นความต่างไหมครับ เป้าหมายแบบแรกมันขึ้นกับตลาด แต่วิธีคิดแบบ สอง มันขึ้นกับคุณเอง และคุณควบคุมได้เต็มที่ ลองฝึกเขียน journal ระยะยาวครับ ไม่ใช่แค่เขียนว่าแต่ละไม้ได้หรือเสีย แต่เขียนว่าเดือนนี้คุณทำตามกติกาได้กี่เปอร์เซ็นต์ ปีนี้คุณรักษา drawdown ไม่เกินที่กำหนดไว้ได้ไหม นี่แหละคือการมองเกมเป็นระยะยาว และมันจะทำให้คุณรู้สึกมั่นคงมากขึ้น ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังครับ มีนักเทรดรุ่นพี่คนหนึ่งที่ผมรู้จัก เขาเคยพูดกับผมว่า คนส่วนใหญ่แพ้ในตลาดไม่ใช่เพราะระบบแย่ แต่เพราะเขาอยู่ไม่ถึงวันที่ระบบจะทำงาน ตอนแรกผมไม่เข้าใจ แต่พอเวลาผ่านไป ผมถึงรู้ว่าเขาหมายถึงการที่คนส่วนใหญ่เลิกไปก่อนจะถึงจุดที่กลยุทธ์เริ่มแสดงผลจริง ๆ เพราะพวกเขาคิดระยะสั้นเกินไป พอเจอขาดทุนไม่กี่ไม้ก็ถอดใจ ทั้งที่ถ้าทำต่ออีกหน่อย มันอาจจะเริ่มกลับมามีกำไรก็ได้ Mindset ระยะยาวคือการเข้าใจว่า ขาดทุนก็เป็นส่วนหนึ่งของเกม ไม่ใช่จุดจบ แต่คือค่าใช้จ่ายของการเรียนรู้ในตลาด ไม่มีนักเทรดมืออาชีพคนไหนที่ไม่เคยขาดทุนครับ แต่ทุกคนที่ประสบความสำเร็จ เขามีสิ่งหนึ่งเหมือนกันคือ เขาไม่เลิก เขายังอยู่ในเกมต่อ และปรับปรุงจากสิ่งที่เรียนรู้มาเสมอ ผมอยากให้คุณลองฝึกคิดเหมือนเจ้าของธุรกิจครับ ถ้าคุณเปิดร้านกาแฟ คุณคงไม่คาดหวังว่าจะรวยในวันแรก คุณรู้ว่าคุณต้องลงทุน ซื้อเครื่อง ซื้อวัตถุดิบ ฝึกพนักงาน และใช้เวลาในการสร้างลูกค้าประจำ การเทรดก็เหมือนกัน คุณต้องลงทุนเวลา ความพยายาม และวินัยเพื่อให้ระบบของคุณเติบโตในระยะยาว การมี mindset ระยะยาวยังช่วยเรื่องการจัดการอารมณ์ด้วยครับ เพราะคุณจะเริ่มรู้ว่าผลลัพธ์ระยะสั้นมันไม่สำคัญเท่าภาพรวมใหญ่ คุณจะไม่ตกใจง่ายๆ เวลาขาดทุน และไม่ตื่นเต้นเกินไปเวลาทำกำไร เพราะคุณรู้ว่ามันคือส่วนเล็กๆ ของเส้นทางยาวๆ ที่คุณกำลังเดินอยู่ อีกเรื่องที่อยากให้คุณจำไว้คือ consistency beats intensity หรือความสม่ำเสมอ เอาชนะความพยายามแบบชั่วครั้งชั่วคราว ไม่สำคัญว่าคุณจะเทรดได้ดีแค่ไหนในวันหนึ่งวันใด แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือคุณสามารถทำได้ดีอย่างต่อเนื่องหรือไม่ นักเทรดที่รอดในตลาดไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ไม่หลุดวินัยและอยู่ได้ยาวที่สุด ลองนึกดูสิครับ ถ้าวันนี้คุณเริ่มคิดระยะยาว คุณจะเปลี่ยนวิธีมองตลาดทันที จากที่เคยดูกราฟแบบวันต่อวัน คุณจะเริ่มมองเป็นเดือนเป็นปี จากที่เคยกลัวการขาดทุน คุณจะเริ่มมองว่ามันคือโอกาสเรียนรู้ และจากที่เคยรีบหากำไร คุณจะเริ่มสนใจการอยู่รอดในระยะยาว นักเทรดที่ประสบความสำเร็จจะไม่ใช่คนที่ชนะมากที่สุด แต่คือคนที่อยู่ในเกมได้มากที่สุด และผมอยากให้คุณเป็นหนึ่งในคนนั้นครับ เพราะสุดท้ายตลาดไม่เคยใจดี แต่ก็ไม่เคยโหดร้ายกับใครเป็นพิเศษ ตลาดจะให้รางวัลกับคนที่มีวินัย มีความเข้าใจ และที่สำคัญคือมี mindset ที่ถูกต้อง ถ้าคุณทำได้ คุณจะไม่ต้องวิ่งตามกำไรอีกต่อไป เพราะกำไรมันจะวิ่งมาหาคุณเอง และในตอนหน้า อี พี หก เราจะพูดกันถึงสิ่งที่เชื่อมโยงกับ mindset ระยะยาวอย่างใกล้ชิดที่สุด นั่นคือ ความอดทน ว่าทำไมการรอคอยจังหวะที่ใช่ถึงสำคัญกว่าการเทรดทุกจังหวะ และคุณจะฝึกมันได้ยังไง เจอกันครับ